สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้นะครับเช้านี้ตอนช่วง เก้าโมงสี่สิบสาม นาทีนะครับ มีการประกาศนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ โดยที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นครับใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับ โดยที่ธนาคารนะครับจะเสนอซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ โดย โดยมีเป้าหมายที่จะคงนะครับ คงอัตราผลผลตอบแทนไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูรายละเอียดข้างในนะครับนะนอกจากที่จะมีการเข้าไปซื้อนะครับ พันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีแบบไม่จำกัดจำนวนแล้วนะครับ เขายังแบ่งแยกย่อยออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับ โดยที่จะเข้าไป ซื้อนะครับ เข้าไปซื้อนะครับตัว อี ที เอฟ นะครับของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ตัวของ Japan Real Estate Investment Trust นะครับ หรือว่าเป็นกองทุนเป็นกองทุนด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ แบ่งแยกย่อยเป็น สอง หมวดนะครับ อี ที เอฟ ครับจะเข้าไปซื้อนะครับด้วยมูลค่า สิบสอง ล้านล้านเยนนะครับ แล้วก็กองทุนเอ่อ เอ่อ Real Estate Investment Trust นะครับ จะเข้าไปซื้อประมาณ หนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น นะ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านเยนนั่นเองนะครับ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ยังมีอีก สอง หมวดย่อยนะครับ ก็คือจะเป็น ซี พี นะครับ แล้วก็ Corporate Bond นะครับ ที่จะเข้าไปซื้ออย่างละนะครับ เข้าไปซื้ออย่างละ สอง ล้านล้านเยนนะครับ แล้วก็ สาม ล้านล้านเยนนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังมี รายงานแยกย่อยนะครับ ข้างในอีกนะครับ บอกว่า ตอนนี้นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ การส่งออกยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังได้รับผลกระทบ หรือว่าได้รับข้อจำกัดทางด้าน supply ที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับนะอัตราเงินเฟ้อผู้บริโภคของญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้นะครับ และหลังจากนี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ สาเหตุหลักนะครับ มาจากราคาของพลังงานแล้วก็อาหารนั่นเองนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะครับ มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวนะครับ จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าข้อจำกัดด้าน supply ลดลงนะ ก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวเร็วมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น บทสรุปนะบทบทบทสรุปในเรื่องของนโยบายทางการเงินของญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้ครับข่าวในตารางหลังจากนี้นะครับ ช่วง สี่โมงเย็นนะครับ Final ซี พี ไอ นะ Y on Y นะครับ แล้วก็ Final Core ซี พี ไอ นะครับ ของสหภาพยุโรปนะครับ อิตาลีนะครับ งบดุล นะครับ งบดุลของอิตาลีนะครับ แล้วก็มีการ ประชุมนะฮะ ECOFIN นะครับนะของสหภาพยุโรปเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่งเนี่ยจะเป็น จะเป็นดัชนีนะครับที่วัดนะครับวัด ราคาเงินเฟ้อนะครับในกลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็ในกลุ่มของ raw material นะครับ อาร์ เอ็ม พี ไอ เป็น raw material นะครับ หรือว่าวัตถุดิบนะฮะวัตถุดิบที่ยังไม่ผ่านการแปรรูปนั่นเองครับว่ามีราคาพุ่งสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งคาดการณ์นะครับคาดการณ์ออกมาว่าน่าจะสูงขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจากที่ก่อนหน้าเนี่ยติดลบ ติดลบ ศูนย์จุดสอง เออติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ คุณพอเวลเจอโรมพอเวลก็จะออกมาแถลงการเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้ว ถัดมานะครับสองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ เป็น Industrial Production นะครับนะครับเทียบรายเดือนนะครับ ออกมา น้อยลงนะ คาดการณ์ออกมาน้อยลงนะครับเหลือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากก่อนหน้านะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตอนสามทุ่มครับนะ ซี บี Leading Index นะครับ คาดการณ์ออกมาจะน้อยลงนะครับ ก่อนหน้าลบ ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็คาดการณ์ออกมาลบ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็มี อ่า Fed Monetary Policy Report นะครับ ก็จะเป็นรายงานการประชุมในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับนะเป็น tentative นะยังไม่มีเวลาออกมานะครับ ก็นี่เป็นข่าวนะครับ ทั้งหมดที่เราต้องจับตาดูในวันนี้นะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวส่งต่อให้กับคุณปลื้มได้เลยนะครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณหนุ่มมากนะครับสำหรับข่าว BOJ และก็ข่าวสารในตารางวันนี้ที่เราจะต้องติดตามกันนะครับทีนี้ผมขอมาสรุปภาวะตลาดเมื่อวานนิดนึงแล้วก็คาดว่าน่าจะยังส่งผลต่อราคาในวันนี้อยู่นะครับเรื่องแรกเลยเรามาดูที่ BOE ก่อนนะครับหรือว่าธนาคารกลางอังกฤษเองเมื่อวานเนี่ยเขาได้ตัดสินใจประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งของเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยปรับมาเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะทีเนี้ยการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่สูงสุดในรอบ สิบสาม ปีนะครับโดยที่มีคณะกรรมการทั้งหมด เก้า คนนะและ หก ใน เก้า คนนี้บอกว่าให้ขึ้นเท่านี้นะครับก็คือเท่าที่ที่เราเห็นกันส่วนอีก สาม ท่านเนี่ยลงมติไว้ว่าอยากให้ปรับขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาเงินเฟ้อได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้ต้องบอกก่อนว่า ตัวเลขเงินเฟ้อของ ยู เค หรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะปรับตัวสูงขึ้นมากๆเลยนะครับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยโดยตอนนี้เนี่ยปัจจุบันตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และมีการคาดการณ์ออกมาว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหราชอาณาจักรเนี่ยมีโอกาสที่จะแตะระดับเลขสองตัวนะครับหรือว่า สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในปีนี้นะซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัว ยู เค เองนะครับถูกคาดการณ์ว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงรวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับที่อาจจะขึ้นมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เขาปรับขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับติดต่อกันนี่เป็นครั้งที่ห้าแล้วนับตั้งแต่การประชุมตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนาคารกลางที่ปรับตัวปรับดอกเบี้ยได้ได้บ่อยนะครับอันนี้นะส่วนสาเหตุครับก็เป็นเหมือนกันคล้ายๆกับคุณที่โพเวลบอกเลยในเรื่องของ ปัจจัยนะที่ทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยหนึ่งมันมาจากสงครามนะครับสงครามที่เกิดหลังจากที่ฟื้นตัวจากโควิดได้แป๊บเดียวเองเหมือนจะดีขึ้นแต่สงครามมันเข้ามาส่งผลให้ราคาน้ำมันพลังงานหรือว่าเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น นะครับแล้วก็ส่งผลเป็นทอดๆไปยังราคาของต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการต่างๆนั่นเองก็เลยทำให้มีปัญหาเงินเฟ้อจนถึงทุกวันนี้แต่ทีเนี้ยคณะกรรมการ บี โอ อี บอกว่าก็ยังมุ่งเน้นในการปรับขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยสูงสุดแล้วคือการที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลดลงมาก่อนให้อยู่ตามเป้าหมายก่อนอันนี้คือเป้าหมายหลักที่เขาต้องการจะใช้ประโยชน์จากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้นะครับแล้วพอประกาศออกมาเนี่ยเมื่อวานก็ปรากฏว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ย ในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าลงนะเพราะว่านักลงทุนเนี่ยมองว่าขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองห้า เองอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าในช่วงของการแถลงเนี่ยทาง บี โอ อี ก็เรียกได้ว่ามีทีท่าที่ชัดเจนนะที่ต้องการจะปรับขึ้นดอกเบี้ย จนกว่า ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันจะปรับลดน้อยลงนะครับก็เลยทำให้ ตัว จี บี พี ยู เอส ดี นะครับหรือว่าเงินปอนด์แข็งค่ามากขึ้นอย่างมากเลยนะเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นกันนะครับก็คือตัว SNB หรือว่า ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องบอกก่อนว่า SNB เนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยมา สิบห้า ปีแล้วนะครับจะแต่ว่าจาก ปัจจัยนะที่มันกดดันให้ SNB ต้องปรับขึ้นในครั้งนี้เนี่ยซึ่งถือว่าช็อกตลาดอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ดีๆคิดภาพดูนะครับไม่ได้ปรับ สิบห้า ปีอยู่ดีๆมาปรับเอาวันนี้นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยที่ปรับเนี่ยถือว่าสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีด้วยนะครับโดยเขาขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมเนี่ยติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ปรับขึ้นมาเป็นติดลบ ศูนย์จุดสองห้า นะครับสาเหตุมันมาจากเงินเฟ้อของเขาเนี่ยที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะถ้าดูในภาพที่ผมเปิดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเงินเฟ้อของเขาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆเลยตอนนี้อยู่ระดับในระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีนะครับแล้วก็อีกปัจจัยที่กดดันหนึ่งคือประเทศรอบข้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษนะครับได้ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว อี ซี บี นะครับหรือว่าธนาคารกลางยุโรปก็ส่งสัญญาณแล้วว่าการประชุมครั้งหน้าเนี่ยจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะครับก็เลยอาจจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเพื่อที่จะได้ ปรับตัวนะครับจากสภาวะที่แต่ละประเทศเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวของ สวิสฟรังนะแล้วว่าพอประกาศมาเมื่อวานเนี่ยสวิสฟรังก็เรียกได้ว่าแข็งค่าอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเทียบกับตัว ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับอ่ะพอมาพูดถึง ยู เอส ดอลลาร์นะครับเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานเนี่ยทางฝั่ง ยู เอส ดอลลาร์จะเห็นว่าออกมาไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเริ่มต้นที่รายงานจำนวนใบขออนุญาตการก่อสร้างจะเห็นว่า ได้ออกมาน้อยลงกว่าคาดการณ์ก็ครั้งก่อนนะครับแสดงถึงในเรื่องของการก่อสร้างเพิ่มเติมการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันยังไม่ยังคงไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขในด้านแรงงานเนี่ยถึงแม้ว่า มันจะออกมาเรียกว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับนะสำหรับคนว่างงานนะแต่ว่ามันก็ยังมากกว่าคาดการณ์อยู่ดีนะครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่านะครับนอกจากตามเทคนิคด้วยนะครับแล้วก็ตัว ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนักลงทุนมีความกังวลว่า ประเทศทั่วโลกเนี่ยจะเกิดเป็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับจากหนึ่งการที่หลายๆประเทศปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็สองตัวเลขอเมริกาออกมาไม่ดีก็เลยส่งผลให้ดัชนี Wall Street นะครับก็ได้ปรับตัวลดลงนะครับเรียกว่าทำ new low ในในรอบปีเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัว ยู เอส สามสิบ นะครับหรือว่าดาวโจนส์นั่นเองนะครับจะเห็นว่าหลุดโลเก่าลงมานะครับตรงนี้นะตรงนี้ตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็หลุดลงมาแล้วนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับยังไงก็ตามอย่างที่คุณหนุ่มบอกก็เดี๋ยวให้ติดตาม การแถลงของเฟดด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะส่งผลต่อราคาอย่างดีเลยนะครับในวันนี้อ่ะและอีกประเด็นหนึ่งครับเมื่อวานนี้นะครับราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับอันนี้เป็น ดับเบิลยู ที ไอ นะครับจะเห็นว่าปรับตัวสูงขึ้นจากแนวรับสำคัญด้านล่างนี้นะครับเมื่อวานปรับตัวขึ้นมา ประประมาณห้าเหรียญนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยที่เท่าที่ผมหามานะครับมันมาจากหนึ่งเลยปัจจัยในเรื่องของ การที่บริษัททางสหรัฐเนี่ยเขาคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรัฐบาลสหรัฐนะครับเขาคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันในอิหร่านแล้วก็ ยู เอ อี แล้วก็จีนนะครับที่ช่วยให้อิหร่านเนี่ยสามารถส่งออก ปิโตรเคมีได้ซึ่งมาตรการดังกล่าวนี้เขาจัดทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าเขาจะได้กดดันอิหร่านให้กลับมาเจรจาต่อรองในเรื่องของ ข้อตกลงนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของการผลิตน้ำมันในลิเบียนะครับยังถือว่าลดฮวบลงมานะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผลิตได้ หนึ่งจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันในปีที่แล้วนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเหลือเพียง หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันครับก็ปัญหามาจากการส่งมอบน้ำมันนะแล้วก็ในเรื่องของความไม่สงบในประเทศนะครับอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นในวัน เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่ออีกเล็กน้อยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ข่าวสารค่อนข้างเยอะนะครับก็ก่อนปิดตลาดในวันศุกร์นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ